สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นท่อนพันธุ์นะฮะ ท่อนพันธุ์ ก็จะ มีอยู่นะครับ หญ้าหวานอิสราเอลเรามี ให้นะครับตลอดนะครับ ใครสนใจ มีอยู่ไร่หนึ่งก็ตัดไปแล้วก็ประมาณ เกือบ เกือบสองงานเกือบ ครึ่งไร่แล้วนะครับ ที่ตัดให้ลูกค้าก็เหลืออยู่เยอะนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมกริ้งกลางเข้ามานะครับ อ่าต่อครับ เมื่อสักครู่พอดี เอฟ ซี จากนครพนมโทรมานะครับ ก็เลย หยุดรับสายก่อนนะครับ นี่คือ หญ้าหวานอิสราเอล สวัสดีครับ คุณยาย เอฟ ซี จาก นครพนมก็โทรมาอีกครับ คือท่านต้องการต้นพันธุ์หญ้า นรกจักรพรรดิมากนะครับ ท่านเลยจองเอาไว้ ก็สิ้นเดือนนะครับ ก็คงไม่นานเท่าไหร่นะครับ สิ้นเดือน ตอนนี้โอ้กำลัง สูงงามนะครับ อันยัง เพิ่งได้เดือนกว่าๆนะครับ นรกจักรพรรดิผม ผมรอให้อีกสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ ครับ เนี่ย มาพูดถึงหญ้าหวานเราต่อนะครับ ก็ หญ้าหวานนะครับ ตอนนี้ น้องชายนะครับ น้องที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ จองไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ คงจะจองไว้เยอะเลยฮะ เพราะว่าเขาจะลงวัว เอ่อวัวพันธุ์นะครับ เป็น คนมีตังค์หน่อยนะครับ เขาจะลงวัวพันธุ์ที่นี่ก็ ที่นาเขา ทำนาไม่ค่อยได้ผลนะครับ เขามีระบบน้ำแล้ว มี มีสระน้ำมีอะไรเตรียมไว้แล้วนะครับ รอแต่ว่า เมื่อไหร่จะมาเอาไปนะครับ ผมคงจะตัดให้หมดแหละครับ น้องชายครับเขาจะ ลูกพี่ลูกน้องนะครับ เขาจะลงวัวพันธุ์กัน เสียนะครับเขาเป็นเสียเสียเอกเสียโอ๊กนะครับ นะฮะเขาจะลงวัวพันธุ์ก็ สนับสนุนอยู่นะครับหญ้าหวานนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ หญ้าหวานอิสราเอลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นหญ้าหวานที่ บ้านสวนตัดนะครับ ตัดได้ น่าจะเดือนหนึ่งแล้วมั้งฮะเนี่ยนะครับ มันเป็นหน้าแล้งครับ มันก็อย่างว่า ผมจะได้รดน้ำทีหนึ่งทีหนึ่งก็น่าจะ <laughs> สามสี่วันบางทีสัปดาห์หนึ่งครับ ผมได้มารดทีหนึ่งนะครับ สงสารเขาอยู่นะฮะแต่หน้าฝนโอ้ยป่านนี้ สูง ท่วมเอวไปแล้วนะครับ นะฮะ อันนี้ให้ให้เห็นถึงอ่า อ่าส่วนของหญ้าหวานอิสราเอลที่ตัดนะครับ ส่วนสูงสูงงามๆนั้นนะครับไม่ต้องกังวลเขา ท้ายเขื่อนครับ <laughs> ท้ายเขื่อนเนี่ย เห็นไหมตัดทีหลังครับแต่ว่าเขาโตแล้วฮะโตอวบสวยเลยครับ นะครับ อ่าตรงนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลของเรานะครับ ก็เพิ่งตัดได้ไปครั้งหนึ่งนะครับ ตอนปลูกอะฮะเชื่อไหมว่า อ่าลุงอิดเนี่ยปลูกด้วยท่อนเดียว <laughs> ช่วงนั้นก็โอ้ยพยายามจะ กระเบียดกระเสียนเพื่อ อ่าหาซื้อท่อนพันธุ์มาปลูกนะครับผมปลูกท่อนเดียวนะครับ แต่ว่า เกิดเกือบทุกหลุมนะครับในหนึ่งไร่เนี่ย ห้า ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าหลุมฮะ พอผมปลูก บาง แปดสิบคูณแปดสิบเก้าสิบคูณเก้าสิบบางทีก็เมตรหนึ่งฮะห่างกัน ผมใช้ห้าประมาณห้าร้อยหลุมนะครับหนึ่งไร่ก็ ปลูก ท่อน หลุมละท่อนละท่อนละท่อนนะครับก็ห้าร้อยหลุมก็ยังเสียไปก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบหลุมนะครับก็เกิดจากท่อนพันธุ์ที่ มันไม่สมบูรณ์นะฮะซื้อเข้ามา ด้วยความกระเบียดกระเสียนแต่พอ มันก็ได้ผลดีนะครับได้ผลดีอยู่นะครับ ตอนนั้นว่าจะลงวัว จะจะอยู่นั้นครับไม่ได้ลงสักที ถ้าวัวมานะครับเนี่ยช่วงนี้เนี่ยผม หญ้าหลายๆอย่างเนี่ยนะครับโอ้ยผมไม่ต้อง ไปหาซื้อหญ้าที่ไหนนะครับ นี่ฮะเตรียมเห็นไหมเตรียมจะทำอ่า อ่า คอกวัวไม่ได้ทำสักทีนะครับเห็นไหมหนุนไม้นะครับไม้ <laughs> ไปตัดมาจากสวนนะครับ ผมมีผมปลูกอ่า คุณยายนะครับ แม่ยายปลูกเอ่อไม้ยูคาปลูกอะไรไว้ตรงที่ นาป่าเจ็ดไร่นะครับแกปลูกไว้สองไร่ผมว่าจะ ทำโคกหนองนายังไม่ได้ทำสักทีนะครับก็เนี่ย จริงๆแล้วอยาก อยากลงวัวลงอะไรแต่ว่าผมเป็นคนที่ เหมือนมีภารกิจนะครับ เดี๋ยวก็ไปรับลูกบ้างอะไรบ้างเพราะว่าลูกเรียนมหาลัยอยู่สองคน จะกลับบ้านทีหรืออะไรยังไงคนโตเขา ไปกลับเองได้แต่ว่าคนเล็กนี่จะ ปีหนึ่งจะเข้าปีสองแล้วแต่เขายังคือพูดง่ายๆเขาไม่เคยได้ไปออกไปสู่สังคมอะไรมากมาย และเรียนที่มอขอนแก่นเชื่อไหมฮะ รถสุรินทร์กับขอนแก่นก็มี วันหนึ่งเที่ยวสองเที่ยวมั้งฮะเพราะว่ามันมันไม่ใช่สายที่เป็นสายสายหลักนะครับ ถ้าวิ่งสุรินทร์ไปโคราชอะไรนี่มีหมดตลอดทั้งวันแล้วโคราชไปขอนแก่นได้นะครับ แล้วก็ภารกิจ ส่วนตัวก็บ้างโน่นนี่นั่นนะครับ ถ้ามีวิเคราะห์งานวิจัยอะไรต่างๆก็ แบ่งเวลาไปทำไปดูเป็นที่ปรึกษาให้น้องๆเขานะครับ นะฮะอันนี้คือ ไม่ไปสอนหนังสือแล้วนะครับนี่ ถ้าไปสอนหนังสืออีกยิ่งไม่มีเวลาใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวย่าผมก็จะตายหมดอีก ผมถึง ไม่รับที่จะไปสอนหนังสือที่ไหนแล้วนะครับอยู่อย่างนี้ อยู่แบบ พอเพียงอยู่แบบ สบายใจ รายรับลดลงครับก็ได้รับเงินบำนาญเพราะว่าผมทำงานราชการยี่สิบห้าปี แล้วก็ไปสอนหนังสือสิบปีนะครับ จบด็อกเตอร์ไปสอนหนังสือมหาลัยเอกชนสิบปี ก็ทำงานราชการเป็น เอ่อ อยู่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาอยู่ยี่สิบห้าปีก็รับ เงินบำนาญพอดีนะครับ รายรับก็ เงินบำนาญแล้วก็ เนี่ยฮะ ขายท่อนพันหญ้าเนี่ยโอ้ขายดีครับ เชื่อไหมว่า สองเดือน สองเดือนไม่ถึงสองเดือนครึ่งนะครับ ก็รายรับผมก็เฉียดไปหกหมื่นแล้วฮะ ก็คือก็อยากจะเล่าให้พวกเราฟังไม่ใช่โอ้อวดอะไรก็เพียงแต่ว่า เอ่อธุรกิจการ ขายท่อนพันหญ้าเนี่ยยังถือว่ายังโอเคนะครับเพราะเพื่อนฝูงก็ต้องไปปลูกเลี้ยงวัวนะครับ ทีนี้ ค่าใช้จ่ายเราลดลง ไปสอนหนังสือผมต้องขับรถทุกวันนะครับ ไปกลับไม่ได้พักใกล้ๆมหาลัยนะครับพัก ไกลครับเป็นสิบยี่สิบโล ค่าน้ำมันทุกวันค่ากินนะครับ ค่าที่พักอ่าผมเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่อย่างเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเดือนนึงก็ไม่ต่ำกว่าหมื่นหมื่นกว่านะครับ เนี่ยค่าใช้จ่ายค่ากินค่าที่พัก ไหนจะภาษีสังคมเรื่องของระบบ โลกโซเชียลอะไรต่างๆอีกเยอะแยะนะครับเพื่อนฝูงไหนจะกินข้าวไหนจะคุยกันไหนจะโน่นนี่นั่นนะครับ ค่าใช้จ่ายเยอะ จะไม่ว่า รับเงินเดือนอาจารย์มหาลัยนะครับ หลายหมื่นนะครับเหลือจริงๆเหลือเท่าไหร่รู้ไหม หักลบกลบหนี้จากค่าใช้จ่ายเหลือหมื่นเดียว นะครับหมื่นเศษๆนะฮะแถวนั้นสองหมื่นเอาไปจากไป อยู่บ้านอย่างนี้ก็ ค่าใช้จ่ายเชื่อไหม <laughs> รายรับ กลับกลายว่า ถึงจะไม่เยอะแต่ก็มันเหลือเยอะนะครับ ไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับก็เล่าให้ฟังว่า อดีตเคยไป ทำงานที่ไหนอะไรต่างๆก็ อย่าว่าโอ้อวดอะไรกันนะครับผมก็เป็นคนตรงไปตรงมาก็บอกว่าเคยอยู่ที่ไหนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ ส่วนปัจจุบันนะครับใช้ชีวิตแบบพอเพียง กินข้าวหุงข้าวที่บ้านนะครับ บางวันก็คั่วไก่บ้านบ้างบาง ต้มเปรตปลาไหลบ้างนะครับโอ้ ทำอาหารกินกันทำน้ำพริกนกน้ำพริกกบน้ำพริก ปลาดุกอะไรของผมก็ตามภาษาไปนะครับ บางวันก็คั่วปลาไหลบ้างนะครับคั่ว เป็ดลาบเป็ดตามภาษาไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับแล้วก็ มีอะไรกริ้งกลางมาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ